สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับ อ่า มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับ อ่าคุณแม่วัฒนานะครับ แล้วก็คุณแม่อ้อยนะครับที่อ่าเมตตานะครับพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์นะครับ ป้อนผลไม้นะครับให้กับพ่อใหญ่ทองคูณและแม่บุญทรัพย์นะครับอ่าท่านละสิบหวีนะครับให้กับแม่พูนนะครับตอนนี้นะครับก็นำมาให้แม่พูนกินนะครับก่อนที่จะพานะแม่พูนไปลงน้ำอาบน้ำนะครับ เพราะว่าอ่าตอนเที่ยงวันนี้ยังไม่พาแม่พูนไปกินน้ำอาบน้ำเลยนะครับตอนนี้ก็อ่าบ่ายหนึ่งโมงกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าต้องการต้องทำการไลฟ์นะครับ เพื่อที่จะ หาทุนหาคะแนนนะครับ สร้างโรงเรือนให้กับพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์นะครับสำหรับ ผลไม้นี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับคุณแม่วาสนานะครับ และก็คุณแม่อ้อยมากๆนะครับ ก็ขอให้ท่านและครอบครัวของท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ อ่านี่แม่พูนนะครับ ยังมอมแมมอยู่นะครับ เพราะว่าหาตอนเช้าก็จะกินน้ำสายยางนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ทำการหาไลฟ์สดนะครับ ก็ไม่ได้พาไปอาบน้ำนะครับ จะอาบช่วงกลางวันนะครับ กับช่วงเย็นนะครับ พอนะ อ่าลงน้ำอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็จะพาแม่พูนนะครับ ไปอยู่ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนเย็น อ่าก็จะพากลับมาอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าบางวันนะครับ บางวันก็จะพาออกแต่เช้าเลยนะครับ บางวันก็จะพาออกอ่าแต่เช้านะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับยังไม่ได้ออกจากตรงนี้นะครับ ก็กินน้ำอ่าน้ำประปาน้ำสายยางนะครับ ไม่ได้พาไปลงน้ำอาบน้ำนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นะครับ ที่เมตตานะครับผลไม้นะครับอ่าเลี้ยงช้างครับแม่พูนนะครับในวันนี้นะครับ นี่นะครับ เต็มตะกร้าเลยนะครับ ตะกร้าก็แตกเลยนะครับ ใส่เยอะใส่มาเยอะเกินนะครับ เต็มตะกร้านะครับ นี่นะครับดูนะครับ กินอย่างมีความสุขนะครับ ดูหูนะครับ หูกับหางนี่จากอ่าสะบัดตลอดเลยนะครับ ดีใจนะครับ ได้ผลไม้ทานนะครับหวานๆ ก่อนจะไปอาบน้ำนะครับ ก็ต้องรอนะครับรอแม่พูนนะครับ กินกล้วยให้เสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับสำหรับแม่พูนนะครับ หลังจากอาบน้ำนะครับช่วงเย็นนะครับ ก็เข้าที่นะครับ เข้าที่นอนนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ หาระวางนะครับ พาแม่พูนเข้ามานะครับ บริเวณที่นอนนะครับ ก็ต้อง อ่ามีนะครับอาหารนะครับไว้ รองรับนะครับ มีหญ้ามีอาหารไว้รองรับนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีอ้อยนะครับ รอนะครับแม่พูนนะครับ กลับมาอยู่ที่ที่นอนนะครับ ระหว่างก่อนนอนนะครับ ก็มีอ้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีอ้อยนะครับ หลังจากอาบน้ำเล่นน้ำเสร็จนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ มอมแมมเลยนะแม่พูนวันนี้นะครับ เล่นน้ำสบายใจเลยนะครับ ปล่อยให้เล่นเลยนะวันนี้นะครับ ดูนะครับ ถู อ่าถูฝั่งสระนะครับติดดินนะติดดินติดขี้โคลนนะครับเต็มเลยนะครับ สบายใจนะครับ ชื่นใจโอ้ยนะครับดูหน้านะครับดูไม่ได้เลยแม่พูนนะครับจากเคยสะอาดสะอาดนะครับ ไปเล่นหา น้ำนะครับเล่นน้ำสระ ดูนะครับ เพราะสำหรับเนื้อตัวของแม่พูนนะครับก็ ออกเป็นสีเผือกนะครับสวยงามนะครับนี่นะครับบริเวณคอ บริเวณคอและก็ใบหูนะครับบริเวณหน้างวงนะครับก็จะออกเป็นอ่าสีเผือกนะครับชัดเจนนะครับสำหรับแม่พูนนะครับอ้วนท้วนนะครับสมบูรณ์ดีนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแม่พูนนะครับตัวเตี้ยล่ำนะครับอ้วนนะครับนี่นะครับ ก็มีอาหารนะครับรองรับนะครับเช่นเคยนะครับมาอ้อยนะครับวันนี้นำอ้อยมา อ่าให้กินนะครับแม่พูน นี่นะครับดูนะครับเนื้อตัวแม่พูน ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณแม่อ้อยนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับคุณแม่วัฒนานะครับที่ เมตตานะครับผลไม้กับพ่อใหญ่ทองคูณแล้วก็แบ่งไว้ให้กับแม่พูนด้วยนะครับสำหรับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะพาแม่พูนออกจากตรงนี้ไปนะไปอยู่ที่อื่นนะครับก็ได้ป้อนนะครับกล้วยไปแล้วนะครับของคุณแม่วัฒนาและก็ของคุณแม่อ้อยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับแม่แม่นะครับที่ เมตตานะครับผลไม้นะครับเลี้ยงช้างก็สมทบทุนสมทบคะแนนสร้างโรงเรือนให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับและก็แม่พูนทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับรายแรกนะครับรอบแรกก็ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นะครับด็อกเตอร์นะครับชยานันท์นะครับ และก็คุณแม่นะอ้อยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณแม่วาสนานะครับขอบพระคุณนะครับทั้งสามท่านเลยนะครับที่มาร่วมป้อนผลไม้นะครับเลี้ยงอาหารช้างนะครับ เลี้ยงอาหารพ่อใหญ่ทองคูณนะครับแล้วก็แม่พูนทรัพย์นะครับวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับช่วงเย็นนะครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับหลังจาก พาแม่พูนนะครับ ไปลงน้ำอาบน้ำกินน้ำช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นนะครับนี่นะครับโรงช้างของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับก็ ยังนะครับ ขาดหา โครงหลังคานะครับขาดเหล็กนะครับขนาด สังเกตดูน้ำหนึ่งช่องนะครับจะมีเส้น เหล็กแค่เส้นเดียวนะครับ ใส่แค่แค่เส้นเดียวนะพอได้ค้ำๆไว้ก่อนนะครับเสาตอนนี้นะครับก็ยังไม่แข็งแรงมาตรฐานเท่าไหร่นะครับก็ได้เหล็กข้างบนนะครับช่วย ยันช่วยค้ำไว้นะครับแล้วก็มีไม้นะครับที่ตี ค้ำนะครับสามทางนะครับสี่ทางบ้างนะครับแล้วแต่ต้นนะครับค้ำไว้เพื่อที่จะไม่ให้ ลมนั้นพัด แล้วสาทำให้เสาเอ็นหรือว่าหาล้มลงมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เทปูนนะครับหลังคานะครับของผู้ใหญ่ก็ยังรอดำเนินการนะครับตอนนี้นะครับก็ยังขาดคะแนนนะครับที่จะดำเนินการนะครับทั้งเทปูนแล้วก็ โครงหลังคานะครับเป็นเหล็กนะครับทั้งหมดเลยนะครับพ่อใหญ่ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับอ่านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับอ่าแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามานะครับร่วมป้อนผลไม้นะครับ และก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับคุณแม่นะครับดรชยนันท์นะครับ แล้วก็อ่าคุณแม่อ่าวัฒนานะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับคุณแม่อ้อยนะครับ เอฟ ซี จากแดนไกลนะครับของชาวช้างนะครับ หลายๆช่องหลายๆบ้านหลายๆเชือกนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอผลบุญกุศลตรงนี้จงย้อนสะท้อนกลับนะครับ ไปหานะครับอ่าคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ขอให้ท่านนะครับมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยเบียดเบียนนะครับทำการงานใดๆก็ขอให้อ่าเจริญนะครับรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ